นี่เสียบ supply นะครับ จะมีไฟ CC กระพริบอยู่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เกิดจากการช็อตนะครับเมนบอร์ดช็อตยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับลองเปิดดู เมนบอร์ดช็อตหลังไฟ ชุดที่2นะครับ ไฟชุดที่2ไม่ใช่หลังชุดที่2เป็นไฟชุดที่2นะครับ โอเค ชุดแรกก็มี B บวกนะครับ B บวกแล้วก็35นะครับอันนี้น่าจะช็อตหลัง35นะครับกระแส standby 0.0077 มิลลิแอมนะครับ ไฟ CC กระพริบไม่มีแล้วนะครับไม่กระพริบแล้วนะครับกด on เครื่องเลยผมจะเอาแค่ USB tester ร้องนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่ซิงเข้าไป นี่ tester ร้องนะ สวัสดีครับอยู่กันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็มาซ่อมโน้ตบุ๊ก เป็นของคุณพี่ต้านะครับคุณพี่ต้าส่งมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยอาการเปิดไม่ติดจะเป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo จะเป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo โมเดลอะไรนะครับและวิธีการดูโมเดลดูกันยังไงและเปิดไม่ติดอาการเป็นแบบไหนนะครับ เปิดไม่ติดมันก็มีอาการของอาการเปิดไม่ติดนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมและคุณพิตามาดูกันเลยครับ เรามาดูวิธีการดูโมเดลกันก่อนนะครับคุณพิตาและท่านผู้ชม ผมจะดูด้านใต้ท้องเครื่องนะครับด้านหลังเครื่องนะครับ จะเป็น Lenovo IdeaPad นะครับ Lenovo IdeaPad Z500 นะครับปลายนิ้วชี้ผมเลย Lenovo IdeaPad Z500 นะครับตัวจะเล็กนะครับจะมองไม่ค่อยชัด ถ้าเล็กเล็กธรรมดาไม่ว่านะครับต้องทำเล็ก เสียงแหลมๆบางๆเบาๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องดูกัน ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ นี่เสียบ supply นะครับ จะมีไฟ CC กระพริบอยู่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เกิดจากการช็อตนะครับเมนบอร์ดช็อตยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับลองเปิดดู เมนบอร์ดช็อตหลังไฟ ชุดที่2นะครับ ไฟชุดที่2ไม่ใช่หลังชุดที่2เป็นไฟชุดที่2นะครับ โอเค ชุดแรกก็มี B บวกนะครับ B บวกแล้วก็35นะครับอันนี้น่าจะช็อตหลัง35นะครับถ้าเป็นอาจารย์อานนท์ตอนสอนก็ พูดถึงอาจารย์หน่อยนะครับนินทาอาจารย์เนี่ยเขาก็ว่าอาจารย์เนี่ย นินทานะครับผมนินทาอาจารย์มา อาจารย์บอกว่าถ้าช็อตแบบนี้ ช็อตแบบนี้นะครับไม่ได้ช็อตเต็มกระแสนะครับ มันจะมีการช็อตเต็มกระแสก็คือช็อตเต็ม max นะครับ นี่ครับ อันนี้อาจารย์บอกว่าถ้าช็อตอย่างนี้5แอมป์อย่างนี้นะครับนี่อันนี้ช็อตที่วาล์วไฟสูงนะครับ <laughs> อาจารย์ชอบเรียกวาล์วนะครับแต่ถ้าช็อตแบบนี้นะครับ กับพริบกับพริบนี้ช็อตที่วาล์วไฟต่ำนะครับอาจารย์บอกประมาณนั้นนะครับ นินทาแกหน่อยนะครับเดี๋ยวแกเงียบเหงานะบางทีอาจารย์ดูคลิปผมแล้วก็ จะได้ไม่เงียบเหงาครับจะได้รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะจามอยู่ <laughs> เราเล่นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยนะครับแล้วมาดูกันว่าเสียในจุดไหนยังไงนะครับวิธีการไล่ของผมเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย ครับผมคุณพี่ต้านะครับผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้นก็ได้สังเกตดูนะครับเครื่องยังไม่เคยเจอรอยซ่อมนะครับยังไม่มีรอยซ่อมนะครับที่ผมเห็นนะครับ ในสายตาแล้วก็ไม่มีรอยซ่อมจะมีคราบฝุ่น ก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ อย่างนี้นะครับผมจะเอาทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไล่ระบบไฟก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมซ่อมอะไรไปนะครับเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆก็ไม่ต้องเท่า ผมไม่ต้องทำงานสองรอบเพื่อนๆก็ได้คลายสงสัยไปนะครับว่าคุณพิต้าก็คลายสงสัยว่าอะไรมันเสียยังไงนะครับมันถึงได้กระพริบนะครับ ผมก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกครับบางทีเพื่อนๆถามผมรุ่นนี้อะไรเสียอย่างนี้ครับผมจะบอกได้ไงผมก็ยังใช้มิเตอร์วัดไฟอยู่เลยครับวัดความต้านทานวัดอย่างนี้ ถ้าผมทราบอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้ดราม่านะครับถ้าผมทราบอย่างนั้นนะครับ ผมจะไม่ต้องซื้อมิเตอร์แล้วครับ ผมพูดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวโดนด่า โอเคผมลองไล่วัดเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมไม่ต่ำหรอกครับอย่างนี้ผมไม่ต่ำ 100% เพราะว่า คอยอมไม่ต่ำแน่นอน ไม่มีคอยอมต่ำเลยนะครับ โอเค เขาน่าจะช็อตหลัง เขาเรียกว่าช็อตหลังเฟสยนต์ไฟนะครับเดี๋ยวผมต้องหาจากเฟสยนต์ไฟ ผมจะไม่ใช้วงจรก่อนนะครับลองไล่กับสายตาผมก่อนความรู้สึกของผมที่ผมซ่อมอยู่นะครับ ผมก็จะไล่ตามความรู้สึกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับโอเคไปทำกันครับ ครับผมคุณพิต้านะครับผม จัดเรียงระบบไฟใหม่แล้วครับแต่ผมวางซิลิโคนให้ใหม่ด้วยเลยซิลิโคน แห้งไปแล้วนะครับ แห้งเช็ดเลยนะครับบอร์ดผมทำความสะอาดให้แล้วนะครับและส่วน body ผมก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับของคุณพี่ เช็ดก่อนนะครับ ก่อนจะมาลุ้นกันว่าเปิดติดหรือยังนะครับโอเค ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับเสียบ supply เลย ผมใส่ USB tester เข้าไปด้วยเลยนะครับ กระแส standby 0.0077 มิลลิแอมนะครับ ไฟ CC กระพริบไม่มีแล้วนะครับไม่กระพริบแล้วนะครับกด on เครื่องเลยผมจะเอาแค่ USB tester ร้องนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่ sink เข้าไป นี่ tester ร้องนะครับ 0.9 1 แอมนะครับ มาลุ้นกันอีกทีว่าขึ้นภาพไหมนะครับ ผมเช็ดซิลิโคนออกให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของพัดลมของ CPU ผมก็ทำความสะอาดให้เลยนะครับ คือผมซ่อมเสร็จแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแกะเครื่องเลยนะครับ แกะมาไม่รู้จะทำอะไรครับผมทำให้หมดผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ RTC ไปให้ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะครับว่า บอกเลยนะครับว่าผมไล่ไฟไปยังไงนะครับเพราะเดี๋ยวผมประกอบแล้วจะมองไม่เห็นนะครับ แต่จะขึ้นภาพไหมจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับไอ้นั่นแยกส่วนออกไปจากเมนบอร์ดช็อตเมนบอร์ดช็อตผมได้ไล่ทุกคอย L แล้วนะครับทุกคอย L ไม่มีโอห์มต่ำเลยไม่มีโอห์มต่ำเลยนะครับแต่ทีนี้ เขาจะมีปัญหาหลังเฟสยนไฟนะครับเขาเรียกวาล์วไฟต่ำนะครับอาจารย์นนท์เรียกวาล์วไฟต่ำนะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงนี้ผมก็เลยไล่จากตำแหน่งตรงนี้นะครับผมไม่ได้ใช้วงจรนะครับผมบอกก่อนตรงนี้ผมมีวงจรนะครับแต่ผมไม่ไล่เพราะผมจำได้นะครับผมจำเมนบอร์ดได้จำ step ได้นะครับพอไล่จากตรงนี้ ผมก็เลยมาเจอตำแหน่ง capacitor ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับปลายนิ้วก้อยผมเลยนะครับข้าง AC เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ น่าจะเป็นชุดของ ไฟเลี้ยง แรมนะครับไฟเลี้ยงแรมนะครับไฟนี้อยู่ใกล้แรมอันนี้เป็นเลี้ยง HM นะครับเลี้ยงแรมนะครับ113 1.1.35 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ เสียผมเปลี่ยนตัวนี้แล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับเปิดติดได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่านะครับว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับมาแล้วดูนะครับอันนี้ ผมสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปนะครับให้คุณพี่นะครับนี่ นะครับ2ตัวนะครับ เพื่อนๆบางท่านบอกง่ายครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเจอบ้างครับบางทีเขาคิดว่าได้ง่ายมากนะครับโอเคไปทำไปประกอบกันเอามาเทสกันดูว่าขึ้นภาพไหมครับ คุณพิต้าครับและท่านผู้ชมตัวนี้ผมประกอบนะครับ ประกอบใกล้เสร็จแล้วล่ะครับใกล้จะ test ให้ดูก่อนว่าขึ้นภาพไหมนะครับถ้าไม่ขึ้นภาพก็ได้ถอดเมนบอร์ดออกมาซ่อมใหม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> หยอกๆกันไปครับโอเคใช้ supply ตัวนี้นะครับ กด on เครื่องนะครับ กระแสมา 0. นี่ แสงสว่างนี่ ภาพมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับมีภาพมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ประกอบทั้งหมดนะครับและตรวจเช็คให้ว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของคุณพี่ต้านะครับ อ่ะกดปิดก่อนนะครับปิดใหม่เปิดใหม่อีกครั้งนึงนะครับ กดเปิดว่า เปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ Lenovo ขึ้นมาเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันทั้งหมดนะครับแล้วว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมแล้วลองทำกันครับ คุณพี่ต้าครับและท่านผู้ชมตัวนี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด test พร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็เปิดพร้อมๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็มองไปพร้อมๆผม ต่างคนต่างทำพร้อมกันนะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับของคุณพี่แต่ไม่มั่นใจ ส่วนอื่นๆผมไม่ได้เช็คทีนะครับแต่รู้ที่รู้คือคีย์บอร์ดเสียแน่นอนเพราะเครื่องของคุณพี่ต้าตัดสายไปด้านในมา ถอดไม่ใช่ตัดนะครับถอด connector มาแล้วก็มาแปะกับคีย์บอร์ดด้านบนเลย เปิดติดนะครับ ต้องเร็วแน่นอนครับเครื่องเพราะเป็น SSD นะครับ512 กิกะไบต์นะครับ ไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ แรมก็น่าจะเยอะครับ2แถวน่าจะ8จิกนะครับ บูต OS แล้วนะครับ เครื่องนี้เป็น Core i7 นะครับ น่าจะเป็น Gen 3 หรือ Gen 4 นะครับ Gen 4 นะครับส่วนมากจะเป็น Gen 4 นี่เข้า OS แล้วนะครับ ก็เร็วมากครับ เยอะมากครับมีไฟล์ Photoshop อะไร <laughs> เยอะมากนะครับของลูกค้านะครับของลูกค้านะครับไม่ใช่ของผมนะครับเดี๋ยวก็ว่าผมไปลิขสิทธิ์วุ่นวายเขาอีกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ตรวจเช็คในส่วนอื่นๆให้นะครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับอันนี้ก็เข้า OS ได้แล้วนะครับของคุณพิต้านะครับ อุปกรณ์ตัวที่เสียผมถ่ายให้ดูนะครับผมเปลี่ยนให้ไปนะครับนี่นะครับ2ตัว นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ในส่วนอื่นๆว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมแล้วผมจะแจ้งคุณพี่ไปหลังไมค์นะครับ แบตเตอรี่ก็น่าจะเก็บไฟนะครับขึ้น 0% อยู่นะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ต้านะครับที่ไว้วางใจ ส่งโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะดูคลิปของผมดูแบบ เป็น Full HD นะครับผมจะลงในช่อง YouTube ไว้นะครับ search จาก YouTube ก็ได้นะครับหรือซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ search คอมสุราษฎร์ใน YouTube ได้เลยนะครับหรือ search จาก Google ก็ขึ้นผมเหมือนกันนะครับ Facebook ก็ขึ้นนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยครับโทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาไม่ซ่อมไม่ว่านะครับปรึกษาได้นะครับยินดียินดีนะครับตอบเท่าที่รู้นะครับที่ไม่รู้ก็ต้องขออภัยนะครับในความไม่รู้นะ โอเคนะครับและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลานะครับสวัสดีครับผม